ยามาลิไปดูมันจางแล้วนี่นะ
มาดูดิ มาดูที่เนี่ย
มาดูหมอก
บ้านเฮามีมีอากาศแบบต่างประเทศแล้วเนี่ย
จางแล้วจางแล้ว มันจางไวด้วยนะหนูดูมัน
จ้ามันมันไปทางโน้นไงมันพัดลมมันไป
โอ้มันไปตามอย่างนั้นเหรอ
จ้ามันไปตามกระแสลม มันพัดไปเรื่อย
ต้องไปดูนู่นแล้วยามาลิเรียกไม่ได้ยินนกเรียกยามาลิมาดู
ๆต้องเป็นย่ามะลิกับยายนิด
ไปดูริมรั้วแล้ว หน้าบ้านหมดแล้ว ตะกี้หน้าบ้านยามาลิเหรอ
โอ้ยมืดตึ๊บเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
ไปดูที่ไหน
มันไปทั่วแหละเดี๋ยวก็มืดตึ๊บไปหมดแหละจนกว่าแดดจะออก
สวยมาก ไม่เห็น เออใช่ใช่
แสดงว่าฝนทางอื่นนี่ยางแห้งเลยเดะนี่
คลุมด้วยหมอก อืมเดี๋ยวมันจางแล้ว
แสดงว่าฝนทางอื่นนี่แห้ง
อ๋อฝนทางอื่นนะ
จ้า
สวยมากมันจางแล้วนั่นน่ะตะกี้มันแบบ
มันมืดตึ๊บเลย
ห้านาทีสิบนาทีเองเนาะ
มาแวบเดียวเอง
สวยสวยแต่ถ่ายรูปมาได้สวยมาก
จ้า
มีต้นไม้มีอันนี้สวย อ่าเดี๋ยวส่งให้ก๊อฟดูโอ้บ้าน